เป็นขบวนจากเทศบาลตำบลสระขุดนะครับ คำขวัญตำบลสระขุดนะครับสระขุดสุดเขตลำพังชู ถิ่นตำนานโคเท้าเต่า ร่ำรวยข้าวมะลิหอม งามพร้อมวัฒนธรรม เลิศล้ำความสามัคคีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน ขอเสียงปรบมือต้อนรับเทศบาลตำบลสระขุดด้วยครับ
โอ้โหดูแค่ป้ายนี่ก็โอ้โห อลังการจริงๆนะครับ
กับผู้ถือป้ายนะครับผู้ถือป้ายเทศบาลนะครับนางสาวสุพิชชาจิมทโปนางสาวยุวดียายรำนายอธิพัฒน์กตศิลานายกิติพันธ์ไหมเกิดนะครับจำนวน4คนนะครับ4ท่านนะครับถือป้ายเทศบาลตำบลสระขุดนะครับ
โอ้โหแค่ป้ายก็อลังการ
ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนายภูริศสืบนิสัย และนางสาวกัญญรัตน์ สาโพ นะครับ อาจจะมีการสับตัวเล็กน้อยนะครับผู้ถือพานพุ่มเป็นลูกศิษย์ผมเองนะครับนางสาวสุพิชาจิมทโปนะครับ และก็ผู้ถือป้ายนะครับเปลี่ยนจากสุพิชาเป็นนางสาวกัญญรัตน์สาโพ นะครับ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายวศินไพสุวรรณ นี่ก็ลูกศิษย์ผมนะครับนางสาวณัฐธิดาปุริมายดานะครับทั้งสองท่านนะครับถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ผู้ถือป้ายนี่ผมเห็นเดินผ่านเวทีเมื่อตอน6 โมงเช้าใช่ไหมครับจากสะขุดใช่ไหมครับ <laughs> สุดยอดมากเลยโอ้วันนี้นะครับ เสื้อไหมสีเหลืองเหลืองทองทองนี่ไม่รู้ว่าเป็นกรรมการหรือเปล่าครับนี่ท่าน เพนสนองนะครับนี่ท่านมายืนนะครับ ไม่แน่นะครับท่านอาจจะเป็นกรรมการนะครับนี่
องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบลสระขุดนะครับนำทีมผู้บริหารมาโดยนะครับ ท่านนายกวินัยภูมิสุรินทร์นะครับตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสระขุดนะครับท่านประกอบผู้สวัสดิ์ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลสระขุดนะครับท่านสมพรพันแสนซานางสาวเบญจมาศเกียรติทรงแสงปลัดเทศบาลตำบลสระขุดและนายสุรสิทธิ์ฤทธิรนนะครับรองปลัดเทศบาลตำบลสระขุดนะครับ
โอ้โห จบงานนี้ คนถือป้ายนี่ กล้ามขึ้นแน่นอนนะครับ
ผู้ถือป้ายฝันนะครับได้แก่นางสาวนริศราโคตินางสาวฉันทนา นางสาวสุพรรณิกาลาหัง สัมมั่น ไทยสุดนะครับ ครับต่อไปขบวนกองยาวนะครับขบวนกองยาวนะครับผู้ถือป้ายนางสาวณัฐนิชาบุตรศรีภูมิ
และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ การแสดงของตำบลสะขุดนะครับ
ป้ายอยู่ตรงนี้ครับ ป้ายนางรำอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ทิมตำนานครูเท้าเต่าร่ำรวยข้าวมะลิหอมงามพร้อมวัฒนธรรมเลิศล้ำความสามัคคีเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนนะครับ วันนี้ทีมนักแสดงนะครับนางรำนะครับ นำทีมมาโดยนะครับผู้บริหารนะครับท่านพรหมสุรินทร์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลสระขุดนะครับ ต่อไปเป็นการโชว์ขบวนฟ้อนรำนะครับจากเทศบาลตำบลสระขุด ขอเสียงปรบมือจากพี่น้องให้กำลังใจกับนางรำของเราด้วยครับ ครับสำหรับชุดการแสดงนะครับ เป็นการแสดงกลองยาวประยุกต์นะครับการแต่งกายของนางรำในวันนี้ นางรำของเราแต่งกายด้วยชุดอีสานประยุกต์เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าสิ้นแบบอีสานและห่ม จังหวะเพลงนะครับมาแล้วนะครับจังหวะเพลงของเรานะครับ เป็นจังหวะฟ้อนกลองพื้นบ้านและประยุกต์นะครับท่ารำที่ใช้ในการแสดงวันนี้ เป็นท่ารำโบราณและท่ารำแบบประยุกต์ กับผู้อำนวยการฝึกสอนนะครับชุดการแสดงของนางรำวันนี้นะครับ อำนวยการฝึกสอนโดยคุณสายันรังสร้อยครับผม เป็นชุดรำนะครับกลองยาวประยุกต์นะครับสำหรับชื่อชุดการรำนะครับ ครับท่านนายกวินัยพรหมสุรินทร์นะครับมาควบคุมขบวนการรำครับขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับผม ครับขบวนกองยาวนะครับโดยคณะโจกขวางคำนะครับ จากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
กรรมก
ให้กองเชียร์ นางรำที่อยู่หลังรถกองยาวด้วยนะครับ รู้สึกจะรำสนุก <laughs> ทีมงานจากเทศบาลตำบลสระขุดนะครับผมมองไปเจอ หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประกอบผู้สวัสดิ์นะครับท่านรองนายกนะครับเต้นนำหน้าเพื่อนเลยครับตรงนั้น <laughs> ผู้ควบคุมกองยาวนะ
จากจังหวะช้าๆก็ขยับมาเร็วขึ้นแล้วครับ
ครับ การแสดงชุด รำกลองยาวประยุกต์นะครับการแสดงชุดนี้นะครับ
เอาละครับ มีมือกลองรุ่นจิ๋วด้วย
นำโดยการฝึกสอนโดยคุณสายันรังสร้อยนะครับและพร้อมด้วยทีมงานจากเทศบาลตำบลสระขุดนะครับนำโดยท่านนายก วินัยพรหมสุรินทร์นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลองยาวตำบลสะกุดอีกทีครับผม
พร้อมด้วยท่านประกอบผู้สวัสดิ์นะครับท่านรองนะครับมาวันนี้นะครับ
โอ้โหมาเองเลย
มาเอง
มาบรรพการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อทีมก็เป็นสีส้มแล้วครับวันนี้
ต่อไปเป็นขบวนรถนะครับรถ ปราสาทข้าวนะครับเทพีนั่งประจำรถปราสาทข้าวนะครับนางสาวสิริทัพทิมกลางนะครับ
อ๋อ
นางสาวสิริการทัพทิมกลางครับเทพีประจำรถปราสาทข้าวพร้อมด้วย
ครับสวยงาม
น้องนางนะครับอัปสราอีก4ท่านนะครับอันนี้ รู้สึกไม่มีข้อมูลรายชื่อนะครับต้องขออภัยนะครับ
ก็ สวยงามนะครับประดับประดา
ตามด้วยทีมงานจากผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านประสิทธิ์สุขเสริมนะครับผู้ใหญ่บ้านเทียนบุญนะครับ ควบคุมกระบวนรถปราสาทข้าวนะครับ
มีเตา
ครับ
อันนี้ก็เศรษฐกิจพอเพียงครับรถคันนี้
ตามด้วยขบวนรถของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับขบวนรถวิถีชีวิตนะครับเป็นการจำลองระบบเกษตรกรรมยั่งัยืน
ครับสวัสดีคร บโอ้โห
นะครับเป็นหมายถึงระบบอาหารการเกษตรการแปรรูปนะครับแล้วก็การจัดจำหน่ายครับปลาคอใหญ่นะครับ
เดี๋ยวนี้มีพัฒนาเป็นไฮโดรโปนิกด้วยนะครับเป็นไฮโดรโปนิก ครับ
จากท่านกุลฤทธิ์ยืนยงกันสดๆกินกันสดๆบนรถนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปกินนะครับ
โอ้นี่
ประเพณีนะครับลอยกระทงนะครับผู้ถือป้ายนะครับนางสาว
ลอยกระทง ครับ
ฉันนันสงครามยิ่งนะครับลอยกระทงนะครับประเพณีลอยกระทงนะครับ
ครับ
มี นาง
โอ้
นพมาศด้วยใช่ไหมครับนี่
กระทงก็สวยงามแล้วครับเป็นกระทงที่
เป็นกำลังใจปรบมือให้กับนางนพมาศของเราด้วยนะครับ
ทำจาก
สงกรานต์นะครับผู้ถือป้ายนะครับนางสาว
อ้าว
วชิรยาเลิศยโส
มีน้ำสาดเลยลูกมีน้ำสาดเลยลูกสาดเลย
นะครับ
สาดเลยให้มันเย็นๆเนี่ยสาดมาเลย
ประเพณีสงกรานต์นะครับนางสาววชิรยา
ครับ สาดให้ท่านผู้ชมเลยครับสาดให้ท่านผู้ชมเย็นๆ
เลิศยโสผู้ถือป้ายนะครับตามมาด้วย พี่น้องนะครับชุมชนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ประเพณีเข้าพรรษานะครับผู้ถือัป้ายนะครับนางสาว
คร บ
สุพัชราพรศรีเทศนะครับ นางสาวสุพัชราพรศรีเทศ ครับตามด้วยพี่น้องจากบ้านแคนบนไม่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่
ครับส่วนใหญ่เป็นแม่แม่นะครับ
บ้านแคนบนนะครับ
เป็นแม่แม่
บ้านตั้งใจนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่นาวินหอมหวนนะครับผู้ควบคุมันะครับ
ครับสวัสดีลูกคร บ
นางเทียนนะครับเด็กหญิงปรียนันท์นราน้องเบนนราน้องแวงนะครับน้องมิ้นนะครับนักเรียนชั้น
ต่อไปก็เป็นขบวนรณรงค์
ป .6 โรงเรียนบ้านตั้งใจนะครับ
มี
ขบวนรณรงค์นะครับ
หลวงพ่อ
นางสาวผู้ถือป้ายนางสาวเดนิสากสิประกอบนะครับ
ครับ หลวงพ่อมาบิณฑบาตครับ
มีหลวงพ่อมาบิณฑบาตผู้ถือป้ายด้วยนะครับ
ลดแป้ง ลดแป้งลดแป้งพร่องน้ำตาล
ขบวนแฟนซีนะครับสวัสดีครับ
เบาหวานรักษาหายครับผมโอ้โห
ผู้ถือป้ายขบวนแฟนซีนะครับนางสาวเกวลินศรีละอองนะครับ
แป้งไม่เกินเพิ่มโปรตีน นะงดน้ำตาล
มาพร้อมกับทีมงานจากบ้านเขียนบนหรือเปล่าเนี่ย
ครับ โอ้ชุดแฟนซีจริงๆครับโอ้โหคุณแม่
ได้ ท่านเห็นป้าผมเห็นป้าผมด้วยนะครับป้าคุณป้าสุภัตตา
นี่ ไม่เกรงใจหลานนะครับใส่ชุด
หลอสิงหานะครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับจอมทองนอกนะครับ
นี่เฟ่ นี่แน่
แฝงตัวมาเดินกับขบวนแฟนซีนะครับ
โอ้นี่ ลายสลับสวยงามครับผม
ขบวนแฟนซี
ยังมีแฟนซีอีกโอ้โห
ยังมีแฟนซียังไม่หมดนะครับ ขบวนแฟนซีขบวนนี้นะครับผู้ถือป้ายนะครับ นางสาว <laughs> ใส่ชื่อว่านางสาวจะเรียกกัน
ฮะ <laughs> นางสาวแล้วครับ
นางสาวยังดีนะเอาแต่งเสื้อให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนผมบ่มีข้อมูล <laughs> ขบวนแฟนซีชุดสุดท้ายจากเทศบาล
ข้อมูลไม่ได้ส่งมานะครับแต่
ตำบลสาขุดนะครับ
โอ้ยเนาะ
นางสาวสมชายใจดีปรบมือกับนางสาวสมชายใจดีด้วยครับ
โอ้ ย สวยงามครับ
สวยงามนะครับชุดนี้นะครับ
แต่งตัว
แต่งตัวมาหลายๆท่านนะครับเป็น
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็น FC ผมทั้งนั้นเลย
ครับ สวยงามชุดทั้งชุด
ชุดไทยสวยงามนะครับ
ทั้งคนสวมใส่นะครับ
ท่านชุดสีชมพูนี่ก็
นี่
ผมก็เป็น FC เขาอยู่นะครับเนี่ย
โอ้โหคนสุดท้ายนี่ทีเด็ดเลยนี่นี่นี่โอ้โห
คนสุดท้ายนี่ทีเด็ด
<laughs> นะครับสวยงามครับผมขอบคุณครับ สวยงามจริงๆมาด้วยใจ
ครับ
ใส่ส้นสูงเดินมาตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลมาถึงนี่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ยังไม่ได้ถอดส้นสูงเลยนะเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมาก
เดินมาเต็มร้อยนะครับ
หัวใจเกินร้อยนะครับถึงจะมาได้
ครับผม